Resident Evil สี่ Remake ยูสวัสดีค่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะอยู่เจ๊กันนะเราไปอยู่ในเกม Resident Evil สี่ Remake นะสืบเนื่องจากว่าเจนเนี่ยเพิ่งจะอัพคอมไปนะครับผมนะ ถ้าใครตามทวิตน่าจะเห็นอยู่นะ ผมลงสเปคในทวิตนะฮะ ไปดูได้นะว่าอัพอะไรไปบ้างผมอัพแค่การ์ดจอกับแรมแหละไม่อัพไม่เยอะหรอกเพราะว่าตังค์ไม่มี แล้วอยากจะเล่นเกมที่อยากเป็นเกมเนื้อเรื่องอะที่ตอนแรกแบบคิดจะเล่นนานแล้วแต่ว่า คิดว่าคอมไม่ไหวฮะเพราะว่าแรมมันสิบหก แล้วเกมนี้มันต้องการแรมขั้นต่ำสิบหก ผมก็เลยคิดว่าผมรออัพก่อนละกัน แล้วก็การ์ดจอตัวเก่าผมมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่า ray tracing อะไม่มีแสงเงา มันก็เลยแบบบางทีเวลาขนาดเล่นเองยังขัดใจเลยอะเออ ก็เลยดองฮะ แล้วก็ดองจนลืมอะว่าเรื่องเรื่องเป็นยังไงเกมนี้ก็ดีละจะได้ลืมแต่บอกก่อนว่าเจไม่เก่งอังกฤษนะ ไม่ได้เก่งอังกฤษขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นผมอาจจะแปลได้ไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โอ้ย อุ้ยเฮีย ลัทธินี่หว่าเออใช่ป่ะถ้าบ้านนี้ซึ่งจะพี่รู้สึกจะเป็นของลัทธิป่ะฮะ อ่า น่าจะใช่แล้วแต่ภาพนี้ โอ้ my god คุณภาพของความแบบ อ่า ฟินของคุณภาพงานภาพนี่มันสุดยอดจริง แต่เกมนี้ไม่มีเดียวเดเด ไม่อยากได้เดียวเดมากกว่า อุ้ยเฮีย holy กำลังคิดอยู่ว่าจะพากแบบปกติหรือจะพากแบบพากนรกดีเพราะว่า เนื้อเรื่องเขาลงกันไปหมดแล้วไง ผมเพิ่งจะได้เล่นอะ
September thirtieth, nineteen ninety-eight.
Capcom presents ครับ อ่าสามสิบกันยาหนึ่งเก้าเก้าแปด นะฮะ
It's a day I'll never forget.
เป็นวันที่ผมไม่เคยลืมเลย
The cop inside me died that day.
อ๋อเหตุการณ์ซิตี้ อ่า ความเป็นตำรวจผมมาตายตั้งแต่วัน
That night, Raccoon City was wiped out,
นั้นละ ฝันร้ายมันอะและคู ซิตี้ละ
thanks to the bioweapons created by Umbrella.
ยัง อยู่ เต็มไปหมดเลยฮะ ต้องขอบคุณจริงๆนะอีอาเบ ล่าที่สร้างอาวุธไฟฟ้ามัน
Somehow I made it out,
อะ
but too many others
ไม่ว่าไงก็ตามผม ว่ามาได้แต่ว่าหลายๆคนอะไม่ได้โชคดีแบบผมอะ
weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program.
ผมอะ ถูกขอหลังจาก นั้นให้จอยเข้าสู่หน่วยรับสุดยอดของรัฐบาล
Not that I had a choice.
ซึ่งก็ไม่มีทางที่จะปฏิเสธเขาอยู่แล้วนะ ปฏิเสธไม่ได้
The training,
การฝึก
punishing missions,
ลงการลงการลงโทษภารกิจต่างๆอะเกือบจะฆ่าฉันด้วยซ้ำ
nearly killed me. But at least I kept my mind off everything.
แต่ว่าทุกครั้งที่ฉันแบบพยายามตั้งสติให้ได้
If I could just forget what happened that night.
ก็ไม่สามารถถ้าหากว่าสามารถลืมสิ่งอย่างที่เกิดขึ้นรอบนั้นน่ะ
Even for a second.
ความเจ็บปวดแม้แต่สักวินาทีเดียว ก็ตามอ่ะ
This time, it can be different.
ครั้งนี้น่ะ มันอาจจะเป็นไปจากเดิมก็ได้อันจริงอะ ครับ
It has to.
มันควรจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่าคนที่พูดประโยคนี้เนี่ย it has to be เนี่ยไม่ไม่เคยจบสวยนะครับ <laughs> แตกกันทุกรอบ เรามาอยู่กับ Leon S. Kennedy นะนะอู้แอชลีย์
So tell me, Yankee,
บอกฉันหน่อยสิไอ้เจ้ายากิ
why did you come to this horrible place?
มาที่มันแย่อย่างนี้ทำไมนะ
As close to nowhere that I've ever seen.
มันมีแบบที่ดีๆกว่านี้เยอะเต็มหมดนะ
Let's just say,
ใช่ก็จะแบบ ว่า
looking for someone.
หาคนน่ะหาคน
That someone must be very important, huh?
น่าจะคนสำคัญแน่ๆเลยใช่ไหมล่ะหืม
The chief gave the orders himself.
ชีแอบหัวหน้าบอกฉัน ว่าช่วยเขาหน่อยสิ
Help him, he said.
I'm sure your boys didn't come all the way out here to roast marshmallows.
อ่า ฉันมั่นใจว่าพวกนายก็ไม่ได้อยากมาหรอกนะ แถวเนี้ย
Or maybe he did.
อุ้ยกระตุกกระตุก ผมว่าคุณอาจจะต้องกลับปรับกราฟิกออก มา
You have a strange sense of humor.
เป็นแบบความรู้สึกแปลกๆ นะเวลาเห็นนายนะ
I'm gonna let you in on a little secret.
บอกความลับให้เอาไหม
Just between us.
แค่พวกเรานะ
A lot of people have gone missing around here.
ผู้คนแถวนี้ น่ะหายตัวไปเต็มไปหมดเลย
And it's been that way for a while now.
แล้วมันก็ ต้องแล้วเริ่มบอกทำเชี่ยอะไรเดี๋ยวทุบเลย
Well then,
อ่าแล้วไง
should be just another day in the office, right?
มันก็อาจจะเป็นแค่อีกวันนึงในการทำงานเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมล่ะ
I mean, last week there was a search for some missing hikers.
ฉันหมาย ถึงว่าสัปดาห์ที่แล้วก็เพิ่งจะมีแบบคนหายไปอีกนะ
I'm sure you'll do your best to help me.
อ่าฉันมั่นใจว่าคุณน่าจะเต็มที่ในการหาแล้วนะ <laughs> ผมรอเขาด้วยนะแม่งเอ้ยกูทักษะภาษากูตกไปขนาดนี้เร็วเหรอไม่นะแปลไม่ทันซะแล้วกูคิดศัพท์ไม่ออกแย่แล้วอ่ะต้องมาเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มไปแล้วสภาพที่
I think
อ่า
this is it.
ฉันคิดว่าตรงนี้แหละนะโอ้ my god
Nature calls, huh?
อ่าไปไหม
I'll be right back.
เดี๋ยวขอไปห้องน้ำแป๊บนึงนะปวดเยี่ยวปวดเยี่ยว
Yeah.
แหมมีไปไปแวะแบบที่ สองเนี่ย
Qué frío.
อ่า
¿Te has bebido el bar entero?
ดีเยอะแดกเยอะเลยในบาร์ไม่ต้องพูดนะชิบหาย <laughs> อืม
You smoke?
บุหรี่ไหมไม่เอาไม่เอา <laughs> อุ้ยแต่หน้าแม่งโอ้โหกราฟิกอ๋อตอนสมัยก่อนผมแม่งแบบว่าแตกๆหน่อยอะนะ <laughs> ด้วยความที่คอการ์ดจอไม่ได้แรงอะพอเห็นอย่างนี้รู้สึกแบบฟิน
Vaya sitio más tétrico.
ทำไมต้องมาที่อย่างนี้ด้วยวะเนี่ยสยองเป็นบ้าโอ้ยเด็ดดอกไม้เหรอครับ
¡Eh!
เฮ้ย
¿Hay alguien ahí?
มีใครอยู่ไหมว่าตรงนั้นอะโบราณว่าไว้ว่าอยู่อย่างนี้ห้ามทักนะฮะคุณพี่ตำรวจครับบ๊ายบายนะครับเต็มตัวไปคนแรกเลยครับ <laughs> จากประสบการณ์ Resident Evil Player นะฮะทักเท่าไหร่ชิบหายเมื่อนั้นจูมิทิวเหรอไม่มีเว้ยนานนะเนี่ย
He sure is taking his time.
ช้าชิบหาย
Did he fall in?
ตกซ่วมเนี่ยวะ
Maybe you better go and take a look.
อ่า ไม่แน่ว่าอาจจะดีนะถ้านายไปดูอะแล้วทำไมไม่ไปดูเองใช้กูอีกอีสติใช่นี่นี่ชิบหาย
Oh, watch the car.
เดี๋ยวดูรถให้
Wouldn't want to get a parking ticket.
ไม่อยากจะ โดนตั๋วนะ <laughs> โคตรช่วยกูได้เลยใช่ไหมแหมอ่า
So much for helping me.
ticket เอเนี่ยหมายถึงว่าเวลาจอดรถแบบผิดที่ผิดอะไรพวกเนี้ยฮะของต่างประเทศนะฮะเขาโดนตั๋วพูดง่ายๆมันคือใบสั่นอ่ะแหละเออแต่ว่าผมอยากเรียกว่า ticket น่ะโอ้เมื่อเทียบกับตอนที่เล่น demo แล้วต้องบอกเลยว่าคอมกูเร็วกว่านั้นเยอะทำให้รู้สึกว่ากราฟิกนั้นแม่งก็สุดยอดเลยไปดูว่าทำไมไอ้ส้นตีนแค่นั้นถึงใช้เวลานานแต่คิดว่าอาจจะต้องไปหา mod ครับเพราะว่าตอนที่ผมดูเหมือนจะมี mod ที่สามารถทำให้ใช้ ดี แอล เอส เอส ได้นะฮะผมมันไปการ์ดจอ สี่สิบ ซีรีส์เพราะด้วยสีผมเลยคิดว่าผมอยากจะใช้ Frame Generation สักหน่อย
How far could he have gone?
ไปไกลแค่ไหนของแม่งเนี่ย โอ้ my god shit โอ้ my โคตรสมจริงเลยสัตว์เจ็ดเคนี่แหละที่ต้องการกราฟิกอย่างนี้แหละชอบรู้สึกแบบสุกล้วยเดซิเน่เอากด E อ่ะทำไมกด E ย่อวะปุ่มแม่งไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาจริงนะ Resident เนี่ยปวดหัวแท้เดี๋ยวเรารู้ก่อนว่าปุ่มไหวไหมกระตุกกระตุกโอ้ไม่ไหววะ เอส เอฟ อาร์ แม่งไม่น่าไหววะ เอส เอฟ อาร์ สองอันเนี้ยไอพีการกระตุกเลยเพราะถ้าผมต้องต้องลง mod เดียวเลยแล้วล่ะเดี๋ยวไปหาวิธีลงแล้วกันที่จริงก็ไม่ค่อยอยากลง mod เท่าไหร่นะแต่ว่าทำไมมันเดินไปปีวะ
Anyone home?
มีใครอยู่ไหมฮอฟขออนุญาตนะฮอฟตามกำหนดการเล่น Resident นะฮะห้ามเข้าห้องแรกก่อนครับอ๋อต้องใช้กุญแจโอเคห้องแรกมักจะเป็นหายนะเสมอเพราะเราต้องเข้าห้องหลังๆก่อนหาของอ้าวไอ้แค่ที่ห้องสัตว์กูกูจำผิดเหรอวะ <laughs> เออกูเล่น demo มายังไงวะเนี่ยลืมได้ไงเนี่ยแต่อย่างว่าเล่น demo มานานละอุ้ยเหี้ยสวัสดีครับลุงผมไม่ได้จะมาปล้นนะแค่มาหาคนพอดีไอ้ส้นตีนผมมันหายไปตัวนึงนะ
Uh, sorry to barge in like this.
อ่า ขอโทษนะที่เข้ามาแบบนี้อะนะอ่าโมชิโมชิฮัลโหลฮัลโหลมีใครอยู่ไหมฮะในในสมองตอนนั้นนะ
Busco a un policía.
อ่าผมก็กำลังตามหาตำรวจคน นึงนะ
Vino aquí?
เห็นเขามาแถวนี้มั้งไหมอืมไม่ตอบกูอีกสัตว์ที่นี่ยิงไม่คุยสเปนแล้วนะไอ้ชิบหายหืมเฮ้ยแต่ผมแม่งสวยมากเลยว่ะเชี่ยสุดยอดกราฟิกอันแน่ Hello there Mister ตำรวจ Oops เชี่ยเชนี่อย่ามายุ่งกูโอ้นี่ไอ้ก้านคอไปหนึ่งจุกเป็นไงล่ะมึงตอนแรกกูขวาแล้วปืนมันไม่ออกนะปืนยอนมือปืนมาจากไหนเนี่ยตายห่าไปแล้วโอ้ไม่เสียงร้องนั่นเรื่องห่วยหวนดีจัง Hunter อ่ากุญแจใต้ดินของบ้าน Hunter นะครับนี่ไม่ดีแล้วอี
Man, that stinks.
เด็กขี้อะไรเนี่ยไอสัตว์นึกถึงบ้านป้าภาคสี่เลยโอ้โหอะไรอ่ะอ๋อ National Police Corps นะฮะเป็นตำรวจอ่ามาริโอเฟอร์นันเดโซเอ้ยมันอ่านว่าเชี่ยอะไรวะภาษาฝรั่งเศสเนี่ยเกมนี้ไม่มีไฟฉายเหรอวะเดี๋ยวแป๊บนึงนะบ้านข้างห้องหน้าผมยังไม่ได้เข้าไปอ่ะขอไปดูสักหน่อยแล้วกันอ่าแล้วก็ผ่านไปละเจ๊เอ๋สวัสดีจ้านี่ไงมันมีของจริงด้วยอะไรอ่ะภาษาเป็นเหรอ Judgment is night อ่าค่ำคืนแห่งการลงทันไม่ดิค่ำคืนค่ำคืนอ่ะเป็นการลงทันดิเออ อู้แต่เราไม่มีไฟชงไฟฉายแล้วภาคเนี้ยมึงมาป่ากลางคืนที่มึงไม่พกไฟฉายนะลีองหืมมึงบ้าไปแล้วไอ้หนุ่มใช้ไปเลยกุญแจ Let's go ฮัลโหลโมชิโมชิอ้าวมึงก็มีนะตอนแรกกูกดมันไม่เปิดหรือว่าเกมที่นี่เปิดไฟฉายเองไม่ได้วะไม่ได้เล่นเฟเดนนานแล้วอ่ะทุกคนมีแต่เกมอื่นอ่ะขอโทษทีนะถ้าเดือดๆนะ Oh my god ผมชอบกราฟิกอย่างนี้ว่ะผมรู้สึกแบบฟินการที่เราเล่นกราฟิกกากๆมาแล้วพอมาเล่นกราฟิกอะไรนี่มันโคตรฟินเลยฮัลโหลสวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับฟู่คงจะมาเซ็ตจอซื้อหมอกกับริมพันไม่เล่นกันละสวัสดีครับสวัสดีครับเสียงนี้มันวิทยุนี่เออเสียงวิทยุซ่าๆนี่ไงตายห่าไปแล้วเฮ้ยตายแล้วหนุ่ม Holy moly macaroni เดี๋ยวเลยภาษาสเปนนะอันนี้
I read you.
ฟังโย
What's your situation?
สถานการณ์เป็นไงบ้างตายหาแล้ว
The hell's going on?
เกิดส้นตีนเฮียอะไรอีกแหละที่เนี่ยแหละถ้าให้เรานะตอนออกต้องมีคนมาหากูแน่ๆเลยเซอร์ไพรส์แบบ motherfucker ใช่ไหมกูจำไม่ได้แล้วว่ามันเรื่องเป็นไง Holy เออกูยิงเป็นกูเล่น Resident มากี่เกมแล้วก็ไม่รู้ที่ผอยภาคเจ็ดก็เล่นมาแล้วนี่ไงกูได้ประตูเสียงอะไรน่ะเขามาต้อนรับเราไงอีแล้วใช่มาเซ่
No fucking way.
Holy มันบล็อกได้ปะเกมเนี้ยอันนี้ไงบล็อกได้บล็อกไงวะเอ้าไอ้เชี่ยมันบล็อกไงวะกูบล็อกไม่เป็นชิบหายกูบอกวิธีบล็อกอยู่เชี่ยนี่กดอะไรกด E เหรอไม่ใช่กด E มันย่อดีกว่ากดอะไรบล็อกวะแล้วกด Q มันหันไอ้กี่ปุ่มมันปุ่มอะไรวะเนี่ยไอ้เกมนี้เนี่ยเอ้ยเขากดแต่เป็นบ้านี่หว่าเออแปลว่าเมื่อกี้บล็อกไม่ได้เห รอ
This just keeps getting worse.
นี่มันแย่มากขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยช่างมันแล้วกันนะแม่งไอ้เสียเลือดฟรีเลยข้างโง่กูไม่ได้เล่นเกมเซนนานแล้วว่ะ Holy ยิงแม่งตีไหนอีกสองหนึ่งตายยังเออนั่นแหละเก่งมากมอนสังง่ายดีนี่นะเราอะแหมอืมเปิดประตูมาขนาดนี้เฮ้ยของดีอ่าคลิกซ้ายนี่หว่าไม่ที่ขวากดทำไมคลิกขวากูที่นี่มีของไหมครับเหมือนจะไม่มีแล้วนะไปเลยแล้วกันทั้งนั้นตรงนี้ล่ะมีของให้ผมเก็บไหมไม่มีเหรอโอเคเปิดประตูสวัสดีครับม็อกน็อกปิดเลยแล้วกันเดี๋ยวยุงเข้าล็อกด้วยเดี๋ยวมีอัปมงคลเมเจอร์พูดเสนอมาหาประตูกูอีกกูเดี๋ยวแม่งเอาขวานเฉาะประตูเลยไอ้เหี้ยขวานที่ตกข้างล่างน่ะเฮ้ยน้องแอชลี่ใช่ไหมใช่จริงด้วยโอ้โห โทรละโทรศัพท์โมชิโมชิสวัสดีครับขายประกันคอฟูรูส
Bruce. This is Condor One.
นี่คอนเดอร์วัน นะ
Hunnigan here. What's your sit rep?
ฮันเลกินอยู่นี่สถานการณ์เป็นไง บ้าง
President's daughter, Baby Eagle.
ลูกสาวประธานาธิบดีอะเบบี้เอเกิล อะ
It's likely she's in this village.
ดูเหมือนว่าเธอจะอยู่ที่หมู่บ้านอย่างนี้นะ
Our intel was correct then.
แปลว่าข้อมูลของเราถูกต้อง สินะเก่งมากๆเลย
Well done.
Need a location on a nearby lake.
อ่ามีโลแค่มีแม่แอแม่น้ำใกล้แถวเนี้ยเราจะถูกไปแถว
She may have been taken there.
นั้นก็ได้เข้าใจ
Copy that.
แล้ว
I'll see what I can find.
เดี๋ยวหาให้ว่าได้อะไรบ้างรีบหน่อยก็ดี
Something's happened to the people here.
มีบางอย่างเกิดขึ้นกับผู้คนแถวนี้น่ะ
My escorts are...
ลางสั่งของเอ้ยไม่ escort แปลว่าอะไรวะลูกเรือปะแบบว่าไอ้ผู้ที่มาด้วยกันนะเขาหมายถึงโอ้ย เฮียเจอร์นี่เดี๋ยวค่อยคุยไปก่อนละเฮียเจอร์นี่ใครจะอยู่ก็อยู่กับไกลปูนะหนึ่ง
Gotta go. Talk later. I'll let myself out.
ออกไปเองก็ได้วะบายบายวู้โคตรเท่แต่เรื่องภาคนี้แม่งเท่มากเลยอะมองอะไรมองอะไรมองอะไรมาหากูสินะนี่ก็โดดมาดิเอ้ยไม่ควรจริงนี่หว่าเราอะไม่โดดมาหากูวะว้าวกราฟิกส์สุดยอดสุดยอดแต่ว่ามันมีอาการ lag นิดๆนะผมว่าผมอาจจะต้องไปหาวิธีลง mod ดี แอล เอส เอส นะฮะผมว่านะผมพูดตรงๆผมรู้สึกว่า เอฟ เอส อาร์ สองเอาไว้อยู่เว้ยในมีอาการเฟรมร่วงนิดๆบางฉากฮะ ดี แอล เอส เอส อาจจะดีกว่าก็ได้โหสะพานลมแรงนี้เป็นผมผมไม่กล้าข้ามมันนะไปครับไปข้างในนี้ต้องเป็นหมู่บ้านปะถ้าผมจำไม่ผิดจาก demo ใช่ป่าวะผมก็จำไม่ค่อยได้ละเฮ้ยไอ้ฉันอีกาไม่ทันอ่าเอายังไม่ถึงหมู่บ้านเหรอแง่จำผิดจริงด้วยกระสุนปืนพกขอบคุณขอบพัดไทยกว่ามึงจะให้กูนะชิบหายน่าจะแต่แรกนะมีที่ save เหรอเลยไม่ save ก็ได้ไม่ต้องรีบหนึ่งบ้านน่าจะมีที่ save แหละมั้งคิดว่าไม่ก็รอที่ save มากก็ได้นี่ไม่ save ต้นเกมมีของอีกไหมอ่ะไม่มีกันเหรออะไรเสียอะไรคนเหรอโอ้ยสวัสดีอ๋อยิงอยู่ตรงนี้ไม่โดนแง่เอ้ยเขาเกียบไอ้เหี้ยเกือบโดนเขาเกียบแล้วนี่คือบ้านอะไรมีของไหมเหมือนจะมีฮัลโหลขอบคุณครับขอบคุณสำหรับกระสุนปืนพกนี้นะครับโอ้ว้าวไม่ชอบเลยการกด E เพื่อย่อเนี่ยมันไม่ชินอ่ะเฮ้ยมีกล่องกูได้เสียอะไรหลังหูกูอะแต่ช่างมันแล้วกันเงินสวยช่วงนี้พี่จอนนะนะพี่อาจจะยกเขาหมู่บ้านนี้พอหน่อยนึงอะเอาไปขายของอะนะใครกะเออเมลีไปก่อนหนึ่งกลุ่มดิพ่อนมโอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ยเตะแม่งนี่ละกันโอ้ยยังไม่ตายเหรอเราอะยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายเหรอนี่แหละกูได้ลอง mechanic เลยที่อยากลองมานานแล้ว mechanic นี้เฮ้ยเฮ้ยคอคอคอเป็นเชี่ยอะไรหยุดไอสัตว์หยุดเดี๋ยวนี้หยุดการกระทำเอาเป็นบาปบัตรเดี๋ยวนี้บาปมันอะไม่ยอมหรอกอ่าตรงนี้ต้องมีเข้าดับก็ปะกับดักข้างหน้าใช่ไหมเพราะตอนแล้วตอนเล่น demo เหมือนจะโดนเหยียบเพราะกับดักคราวนี้อ่านี่ไงเจอละอ่ะแน่เห็นครับเห็นตอนเล่น demo ผมโดนกับดักตรงนี้ไปรอบนึงแล้วผมจำได้มีคนอยู่ในบ้านนี้ปะนี่ไง อุ้ยอะไรอะไรครับน้องไปฝึกมาใหม่ พอดีพี่เล่นเกมผีมาเยอะครับ พวกเกมแนวอย่างนี้เนี่ยรู้ว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้น ขอบคุณสำหรับตังค์ครับแล้วก็กระสุนด้วยขอบคุณครับวิ อ่าสมุนไพรกูใช้อันนี้ไปแล้วดิแฟตแบง สวย ลูกกิ้งเมาส์โอเค ข้างในต้องเป็นหมู่บ้านแล้วปะเอ้ยประตูเว้ย เปิดประตูเนี่ยน่าจะเป็นหมู่บ้านละถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม อ้างอิงจาก demo ที่เราเคย run มารอบนึงซึ่งอุ้ยเฮียสัตว์ เมื่อชาติปางก่อนแล้วมั้ง อ่าใช่ สวัสดีท่านสมาชิกชมรม นั่นมันคุณพี่ตำรวจอีกคนหนึ่งนี่นาคุณพี่ตำรวจเออเผามาเลยเผามาเลยมันสมควรโดน แม่งไม่ลงมาหากูดีนะไอ้ควายเป็นไงล่ะมึงโดนไปซะ แค้น โหกรีดร้องแม่งทรมานเลยจัง อุ้ย ได้เดต้า เออผมผสมของเป็นไม่ต้อง อ่าไป โอ้โหกระเป๋าให้มาดีเหมือนกันนะเนี่ยอ่าเราครับของอ๋อภาคนี้ครับงี้ใช่ไหมเรายังไม่มีของอื่นครับอ่ะ อ่าขอสักทีนึงปะล่ะสักทีนึงปะล่ะ โบ๊ะไปสักทีนึงจะดีขึ้นเลยเอ อ
Here we go.
Here we fucking go man วิไก่ สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรม เตะแม่งไป อะไรอะไรอะไร อุ้ยเอ้าปลาโดนหลังเพื่อนเฉยเพื่อนเจ็บนะ กันเลยละกัน อุ้ยกันอีกทีนึงแล้วก็ถีบลูกตีนหมาปันไล พี่มาเพื่อถีบครับน้องโอ้โห อุ้ยป้าป้า ป้าทำอะไรป้าเออตายไปป้า นั่นแหละบ้านเราสวยงามดีจังเลยหมู่บ้านนี้ อุ้ยเอ้ยกูปัดทันเนาะไฟอ่ะ เอ้ยถีบแม่งเลยชิบหายละมุมนี้ไม่ดีเท่าไหร่วะมันเข้าหลังได้ วิแขนขาด วิยิงไม่โดนไม่ได้เล่นเลยประเด็นนานมือแม่ง ทีไปดิบ ตีไง ชอบ mechanic นี้ว่ะเออ ไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้นานแล้วคิดถึงตอนเล่น demo ไม่ป่าเลย หลังมี อ่า flashbang ดีกว่าเออ ระวังนะครับ ตาบอด สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนตาบอดทั้งหลายทั้งแหล่ อยู่ลัทธิเป็นไงบ้างอ่ะลัทธินี้ดีไหมอ่ะฮะผมจะเข้าลัทธิสักหน่อยนึงอ่ะขายประกันให้ผมหน่อยไหม <laughs> โฮลี่เยอะจังวะเดี๋ยวนะอ่าปืนกูไปไหนวะนี่ไง นี่หนึ่งนัดเอาเฮียเฮ้ยมาจากไหนเนี่ย ดูข้างหน้าอยู่อ๋อกูยิงไม่โดนอ่ะว่าอาการกูหนักกันละว่ากูควรจะวิ่งใช่ควรจะวิ่งอย่างแรงเลยอาการกูหนักมากเลยไม่ได้เล่น Resident นานอ่ะคุมปืนคุมอะไรไม่อยู่แล้วตอนนี้แก่แล้วเลยมั้ง ไม่ต้องเข้ามาเอาบาตีไปก่อน อีกนัดหนึ่งแม่งไงไม่มีอันนี้เหลืออะไรเฮีย อย่าพึ่งลุงอย่าพึ่ง อย่าพึ่งครับอย่าพึ่ง อะไรอะ ใครมาโฮลี่ เลื่อยชี้หายกูแล้ว สวัสดีครับผมมาขายประกัน อยากจะซื้อประกันกับผมไหมครับไม่ซื้อโว้ย ไม่ต้องมาขายประกันกับกูไอชิบหาย ไม่เชื่ออะไรด็อกเตอร์ปะ เออนี่เนี่ยได้ละ เทปลูกตีนมหาปลัย โฮลี่มาตามกูถึงนี่เหรอ ถ้าถ้าตายกูตายนะถ้าตายกูตายนะ ชิบหายละ โอ้ โอ้ยเฮียแล้วเฮียแล้วมีดเออมึงการดีชิบหายมีมีดไปทำไมเนี่ย เฮ้ยถอย ตกเฮียเลื่อยมาหลังกูแล้วช่วยกูด้วย มีกิ้งไหมน่ะ เดี๋ยวจะกิ้งเหลือเกิน โอ้ยดีไม่โดนโอ้ยสองนัดเลยเหรอ โอ้กูเอ้ยเอ้ยเลื่อยกันเองเลื่อยกันเองเลื่อยกันเองเออเลื่อยกันเองเลื่อยกันเอง นี่เนี่ยถีบถีบไปดิเอ้ยถีบไม่ทัน อ้าฟาก แม่งเอ้ยกูว่าควรจะไป กูต้องมาเรียนหลักสูตร Resident Evil หนึ่งศูนย์หนึ่งใหม่ไปแล้วไหมเนี่ยสภาพอย่างนี้ อย่าออกไปไกลๆ ผมต้องการหลักสูตร Resident Evil หนึ่งศูนย์หนึ่งแบบด่วนเลยครับ นี่เนี่ยอะไรของลุงฮะมีจะหมดแล้วเนี่ย ลุงอ้าวตายแล้ว กูต้องการหลักสูตร Resident Evil หนึ่งศูนย์หนึ่งใหม่ครับ กูไม่ได้เล่นนาน เข้าบ้านแม่งโอ้โหต้องเช็คไอ้นี่อีกเหรอ โอ้ไม่ ออกแม่งไปแล้วครับ จูบ้า หลังกู ไม่มีกระสุน วิ่ง โอ้โหแม่งนี่กูแค่มาตามหา ไอ้นี่อัชลีกูเอ้ยบ้านหลังนี้แม่งไม่ดีเท่าไหร่วะแต่ไม่เป็นไรวิ่งทันเออไม่ได้กินกูหรอก โฮลี่ ช่วยกูด้วยครับ มีคนเที่ยคนบ้าตามปูดกูมันเลื่อยตุดอ้าวกูไม่เห็นมาจากไหนเนี่ยป้า มึงป้านะมึงถีบไป โอ้โห แกเลื่อยมาหนุกมือเลย ไป เฮ้ยละครั้ง สวย ฆ่าแม่งตายก่อนไป ผมอยากได้เงินอะขอเงินหน่อย
Huh?
เออโห สบายแล้วกู พ่อยังชั่วเออ
La campana.
ลักกันบ้านะ
Hay que
เขาชวนเราไปซื้อประกันแล้วเนี่ยตามไปดีกว่า <laughs> เออกูเหนื่อยไอ้เหี้ย โอ้ my god ความสะท้อนที่มัน โคตรสวย โอ้โหเงานี่มัน อือหือ พลังแห่ง อาร์ ที เอ็กซ์ ใช่ไหมเลยทางอะไร Ray Tracing
Qué sentir.
พลังที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนเพราะการ์ดจอผมมันแค่หนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหกศูนย์มันไม่มี Ray Tracing อ่าพอได้มาสัมผัสแล้วก็รู้สึกฟินดีจัง
A Lord Saddler Todopoderoso.
บ่นอะไรลุง ลุงเข้าร่วมลัทธิไปแล้วอ่ะลุงซื้อประกันเขาไปแล้วอ่ะ แหม ประกันเขาน่าจะดีเนาะมีคนซื้อเยอะเลยแถวเนี้ย ซื้อกันทั้งหมู่บ้านเลย ประกันน่าจะราคาดีน่าดู โอ้ย หันมามองเขาน่ากลัวเลยไอ้สัตว์ ปิดประตู ที่นี่ไม่ต้องรับคนนอกเราไม่ขายประกันแล้ว ลุงผมอยากซื้อประกัน โอ้ my god
Where's everyone going?
ไปที่ไหนกันหมดวะเนี่ย
Bingo?
เล่นมิโกหรือไง Resident Evil สี่ Remake มหากรรมชิบหายขายประกัน ให้เสียงภาษาไทยโดย เจนยูอิโตะ Holy moly เกือบจะตายห่าแล้วกู อะฮานาแกนเหรอ
Roost to Condor one. I've identified a route to the lake.
รู้สึกคน ตะวัน
Look for a large windmill.
อ่าแต่เราไม่รู้เด็ก
There's a path on the far side of it.
มันเป็น เหมือนแบบมีการหันลมใหญ่นะที่นั่นอะ
Windmill.
การลม
Copy that.
รับทราบ
And be careful.
ระวังด้วยนะ
Roost out.
รูทไปละ อืมขอบคุณครับรูทที่มาที่มาบอกนะครับ แต่กูเกือบโดนขายประกันแล้วเฮียเกือบจะตายห่าแล้ววิเหล็ก คาบก็สุดเลยแล้วกัน ไป คาบอีกปะได้อันเดียวเนาะโอเค รวมไปก่อนแล้วก็ อ่ามันหมุนอันไหนวะคลิกขวาโอเค จากกระเป๋านิดนึงครับจากกระเป๋า ให้มันดูสวยงามนิดนึง โอเคไป กด V เพื่อเปิดแบบทำไมเป็น V วะ Resident ไอ้ไอ้ Capcom แม่งชอบทำปุ่มแปลกๆอ่ะ ไม่ชอบเลยเอาตรงนะ Capcom ทำปุ่มแปลกชิบหาย บางทีแม่งงง ไป อุ้ยกระสุนก็เยอะเหมือนกันนี่หว่า ไอ้ น้อยหน่าทำไมไม่ให้กูแต่แรกชิบหายเมื่อเราจริงๆตอนแรกก็มีเวลามานั่งหาด้วยแหละ วิ่งหาหนีคนขายประกันอยู่เขาจะมาขายประกันเราด้วยการเอามีดมาแทงตูดเราอะ เจ็บเหลือเกินวิยา สวัสดีครับยา อืม เลือดเราเจ็บอะใช้เลยดีไหมฮะใช้เลยก็ได้ฮะ อ่าใครช่วยหน่อยเขียวไปหน่อยอ่า ขึ้นไปโอเค อืมไหนดูซิมีของอะไรบ้างไก่ น้อง นี่แหละอ้าว เชี่ยไก่หนีกูเฉยเลยเออไม่เป็นไรขี้เกียจอะเมื่อเอ็นมันจะพังเลยแหละไม่ใช่หรอก ที่บ้านนี้ต้องมี shotgun ปะถ้าผมจำไม่ผิด ใช่ปะตอน demo มันมีนี่ ไปเอาของมา สมุนไพรสีเขียวก็สูนปืนเนี่ยถ้าเราเข้าบ้านนี้ได้ตั้งแต่แรกก็จบแล้วเว้ยแค่เราเข้าไม่ทันเฉยๆฮะปิดแล้วกันนะ เดี๋ยวยุงเข้าเดี๋ยวยุงเข้า <laughs> ถือว่าตอนนี้มันจะไม่มียุงแล้วก็เถอะเพราะยุงเขาไปซื้อเขาไปเล่นบิงโกกันแล้วตอนนี้ ไหนก็ดูนี่ไง shotgun จริงด้วยแต่ภาคนี้ได้ shotgun เร็วมากนี่เอาตรงนะ
Oh, nice.
แจม จัดว่าเด็ดแต่ภาคนี้ shotgun ได้เร็วมากอะผมว่าเร็วไปหน่อย โหมันที่เก็บแม่งไม่ได้ว่ะอ่าลงนี่แล้วกันนะ ไม่แตกกันเหรอ โอเค ไม่แตกก็ไม่แตกก็ได้อะ อะไรอะ shotgun shell กระสุน shotgun สวยครับ อ่าโอเคแต่กระเป๋าหน่อยฮะเวลาเราต้องการใช้เนี่ยมันจะได้หยิบง่ายๆนะฮะถนัดมือนะฮะ วันนี้ต้องเป็นหน้าต่างที่คนต้องปีนขึ้นมาใช่ไหมปกติต้องมาเล่นที่บ้านหลังนี้แต่ว่า แค่รอบเนี้ยผมไม่ได้เล่นนานแล้วฝีมือการยิงปืนของผมในเกมนี้มัน มัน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 ตกไปแบบหน้าด่าตัวเองมากๆเลยกูทำอะไรลงไปนะฮะทุเรศตาตัวเองมากเลย รู้สึกท้อเลยฮะอาการยิงปืนตัวเองอย่างนี้หมดจังวะ ตรงนี้ไม่ได้ดูปะฮะไอ้บ้านนั้นเข้าไม่ได้แล้วมีอัจฉริยะผมจำได้จากตอนเล่น demo ที่นี่มีของไหมครับ ไม่มีของเลยเหรอ ผมเก็บตรงนี้ไปแล้วเอ้าตรงนี้ไงใช่มีนี่อยู่สมุนไพร อ่าผสมลงไป แล้วก็หมดแล้วฮะประตูบ้านนี้ไปได้ไหมอ่ะไอ้บ้านหลังนี้ไงบ้านหลังนี้มีของปะ เหมือนประตูจะไปได้มั้งฮะเดี๋ยวดูบ้านหลังนี้ก่อนแล้วกันว่ามีของไหม สวัสดีครับมีของเป็นเงินด้วยขอบคุณครับช่วงนี้กำลังจนๆอยากได้เงินพอดีเลย จะได้ไปอัพคอมเอ้ยไม่ใช่ เอ้าเปิดไม่ได้ชิบหาย ในนี้ไม่มีคอมขายในเกมอะถ้ามีคอมขายก็จะไปอัพไปละ อันนี้อะไร drop อะ gunpowder ฮะ อ๋อมีพวกอัญมณีอ๋อผม ไม่ต้องรีบหาก็ได้เพราะยังไงเกมนี้มันต้องวนอยู่แล้วฮะมันต้องวนหมู่บ้านเดิมอะไรอย่างนี้อยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบหาก็ได้ เราเข้าที่นี่ได้ไหมอะไม่น่าได้มั้งเขาจะมีนี่เขาใช้กุญแจสำหรับผู้มีผู้ชมรมคนขายประกัน ที่นี่ไปไหนอะขึ้นบนได้ปะโอ้ยขึ้นบนได้ ฮัลโหลโมชิโมชิผมมาปล้นแล้วครับ โอ้ยสมุนไพรเขียวนะ ประเด็นก็คือไม่อยากผสมเขียวๆวะดิอยากผสมแบบเขียวผสมมากกว่า อันนี้ไวไอสัตว์กูกำลังดูอยู่เลยต่างนั้นโดดได้ไหมพ่อมึง ตกใจหมด แล้วเราต้องไปทางไหนวะ นั่นดิ ผมว่าเป็นกระบะที่น่าสนใจมากๆเลยอะผมหลง ดู map สิ map บอกว่าทางนี้ไปได้ต้องไปทางนี้แน่เลยผมว่าซ้าย ใช่ไหมดู map ถูกปะวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ทางนั้นมันเดี๋ยวนะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ทางนี้คือทางที่เรามาแล้วปะ เอาต้องไปทางไหนวะ โอ้ยกูหลง อย่างน้อยคุณพี่ก็ช่วย mark บอกใน map เถอะครับว่าต้องไปทางไหนต่อ กูยิงเป็นโซโลอยู่ไอ้เหี้ย ไปไม่ได้ใช่ไหมสรุปไปไม่ได้โอเค ก็ไปทางไหนวะ อืม ก็อันนี้มันบ้านคนขายประกันมันล็อกแล้วอ่ะกูไม่ได้ซื้อประกันเขาอะกูเข้าไม่ได้อะทางนี้เหรอวะเออทางนี้ปะ เอ้ยทางนี้ เออโอเคน่ะแต่เดินโง่บ้างนาชิบหาย ที่นี่มีของไหมครับมีขอบคุณครับอะไรอะรูบี้ของขายเนี่ยเนี่ยใช่ไหม แล้วบ้านหลังนี้อะไรมีของไหมครับโมชิโมชิผมมาปล้นแล้วครับกระสุนปืนพกขอบคุณครับ มีอีกไหมอะไม่มีเหรอโอเคไม่เป็นไรกระสุนปืนพกก็ยังดีได้เท่าไหร่วะตอนนี้ปืนพก ห้าสิบนัดกับเอกับซองอีกสิบกว่าอันโอเค เสียงอะไรกันนะ โอ้นี่ไงกระถาง ลม
There it is.
เจอแล้วอยู่นี่นี่เอง เสียงอะไรด้านขวาชมรมไอ้นี่เหรอวะเขาลงประกันเอ้ยเจอตี้เซฟ แต่ขอดูสักหน่อยดีว่าไปไกลไหมอะ โอเคน่าจะไปไกลอยู่ฮะถ้าอย่างนั้นผมขอพักตรงนี้ก่อนละกันนะทุกคนนะ ขออนุญาต save ก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปพักอ่านหนังสือสอบสักครู่นึงนะฮะ <laughs> ไม่ต้องกลัวคลิปนี้ลงอะสอบเสร็จเรียบร้อยละไม่ต้องห่วงหรอกแต่ว่าตอนณตอนที่ลงอัดคลิปอะยังไม่สอบไม่เสร็จนะขออ่านหนังสือก่อนนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เจ๊ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายนะ
I'm the bad guy. Duh.